ทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุ
อุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
พุทธัง
ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
สวากขา
โตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
เอ
หิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติ
ธัม
มังสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
โสปฏิ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
สังฆัง
สิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
อาหงสหัสสมา
ปินิมิตาสาวุทันตังคาริเมฆารังอุทิตาโครส นามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุเนียนโท เตสสะภวตุเตชยมังคลานิ ติเลกมปิโยสิตาสาภาราติงโครัมปนาวะกมันท
มาทา
ทยาขังคันติสุทันตาวิตินาชิตวามุนินโท เตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
ลา
คิริงทัสวารังอติอันตโพตัง
ทาว
วากิจากามสเนวสุธารุนันตัง
เมต
ตัมปุเชกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
โอเค
ตาคากามติหันทสุธารุนันตัง วันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังเยติปิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
กัต
ตวานกาธมุตรังอิวะคามปินิยาจินจายตุต
วจนัง
นัส กายมัชเชสันเตนะโสมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุ
เต
ชยมังคลานิ
สัจจัง
วิหายมติสารจตวาตะเก
ตุง
วาทาภิโรปิตามานังอติตาโพตัง
ตา
วากิจา
ปัญญาปัสสิโตสิ
ชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
นัน
โทปานันทปุสะคังวิปุตังมเหติงปุเตนะเตระ
พุส
เกนะ
นะธรร
มาปยันโตเอโทปะเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
ตุ
คาหติติปุสะเคนะสุทันตหันทังพระมังวิสุทธิสุติเมติปะกาปิทานังญาณาคเทนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ
เอ
ทาปิพุทธสยมังคลาอัตตคาทายโยวาจัน
โน
ทินาทิเนสระเตมทันทีหิตวานาเน วิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกามายนะสปัญโย
การุณิโก
นาโตหิตายสัมปปานินางปุเรตวา ระมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจวันเชนะโหนตุเตชยมังคลานิยันโต โพธิยาโมเรสากยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิสโยโหอิสยาสุสยมังคะเลอปรา ปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพ พุทธานังอาคัมปโตปโมตติสุนัขตัง มังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุป ขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกรรมังปณิติเตปะทาขินาปะทาขินานิกาตวานรพันตเท อาทาขิเน
ทานะปา
รามิสัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมัตถปารามิสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปา รามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมัตถปารามิสัมปันโน ศีลไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
เน
คัมมปารามิสัมปันโนเนคขมมะปปารามิสัมปันโนเนคขมมะ มัทธปารามิสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
วิริยะ
ปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ขันติ
ติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโน
ขันติป
รมัตถปารมีสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
สัจ
จะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
อธิ
ฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
เมต
ตาปารมีสัมปันโนเมตตาปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
เต
ขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาป มัทธปารมีสัมปันโนอุเบกขาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิสังฆัง
สร
ณังคัจฉามินามามิหัง
อ่ะเก็บได้
เก็บ
เก็บได้ก่อน เราจะเอาบูชาเราจะได้เวียนเทียน.